ก็วันนี้จะมาร้องเพลงนะครับ ก็ อันนี้อยากร้องมากๆเลย ก็ ร้องให้อีกสัก เพลงเพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเวลามาอัดของจริงแล้ว เพราะว่า มีถ่ายหนังกับซีรีส์7 วัน ทำงาน 7 วันเลย ครับผมก็ เพลงนี้นะ ที่ผ่านมาไม่รู้คุณค่า ว่าเธอช่างแสนดีแค่ไหน ช่วงเวลาที่เคยมีเธอใกล้ไม่ได้ซึ้งตรึงใจ สักนิดเลย แต่ตอนนี้เป็นเพราะอะไร หัวใจเปลี่ยนไปไม่เหมือนเคย จากใจที่เอาแต่เฉยเมยกลับลงเอย ด้วยการคิดถึงเธอ ก็ตอนนั้นฉันเองไม่คิดเลยว่าเธอนั้นจะใช่ จึงบอกเธอไปว่าไม่รักกัน จนวันหนึ่งที่เธอจากฉันไป ใจก็ไหวหวั่น และรุมร้าว ยามเธอจากไปคราวนั้น รู้ไหมว่าเป็นเช่นไร วอนเธอกลับมารักใหม่ เพราะเพิ่งเข้าใจว่าตอนนี้รักเพียงแค่ เธอ ก็ประมาณแค่นี้นะครับ ก็ติดตามกันในเฟซกับ IG แล้วกันนะครับ ก็วันนี้หมดเวลาแล้ว สวัสดีครับ